สวัสดีครับ พบกับรายการ LTG SHOW นะครับผมนติก LTG นะครับ เป็น tester บริษัท LTG วันนี้ ผมจะพาไปตกปลาหมึกนะครับผมที่อ่าวมะขามป้อมจังหวัดระยอง ไตที่จะพาไปตกนะครับ ก็จะเป็นไตหนึ่งนะครับ ของเรือโกเทน นะครับผม ไปกันเลยครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาตามไป
ไม่อยู่ใกล้ด้วยเว้ย
โดนแล้วนะครับ นี่ตัวโตหน่อย
หน่อยดีกว่า
ชุดเป็นชุดมอลัสก้าเหมือนเดิมนะครับทีนี้ ประเดิมครับตกหมึกครับตกหมึกก็จะเป็นแบบนี้แหละครับรอๆหน่อยครับ <laughs> ยิงใส่อภัสพอดีเลย ใช้สบู่ซักนะแต่ผมใช้เมียซักครับพี่
ผมซักเอง
อ๋อเหรอ <laughs> ตัวนี้เป็น โมลัสก้า 2.5 นะครับเป็นตัวเรืองแสงรุ่นใหม่กุ้งโมลัสก้าของสายสวยเลยตัวนี้
ของเขาดีจริงๆ
นี่ก็เป็นคันโมลัสก้าเหมือนกัน ในวันที่ปลาหมึกต้องขุดเอานะครับบอกเลยว่าต้องขุด มีบางตัวเพราะไตบอกตั้งแต่ตอนแรกแล้วครับว่าช่วงนี้ปลาหมึกหาตัวยากหน่อย ครับแต่ว่า ก็พอมีนะครับแต่ต้องขุดอะไรประมาณนี้
ขุดยังไงไม่เอามีดเอาจอบมา
วางใจได้เลยนะครับชบาเป็นชบาของญี่ปุ่น หนึ่งตัวครับ เป็นหมึกไซส์มินิ ยังเล็กเกินไปนะครับนี่ขนาดโย 2.5 หมึกยังตัวขนาดนี้นะเราปล่อยให้มันไปโตนะครับ เพื่อวันข้างหน้านะครับผม <laughs> เพื่อวันข้างหน้าครับเกือบโดนหน้าเลยครับหมึก มองไม่เห็นนะครับ วิ่งเข้าไปอ่ะ ไม่เอา โคตรรู้อะ มันต้องใช้อะไรแมคเคเรลทั้งตัว ยังไง
ก็หมึกนี่แหละเกี่ยวไถแม่งแหละ
จะจี้เลยนะโอ้โหไม่ใส่ โอ้พอมันมาใกล้ๆเรือที่ลงตีใหม่แป๊ะ
มาครับ
อะไรครับ
ไมโครจิกครับ นะครับมันไม่ใช่เรื่องยากครับตกง่ายๆครับเนี่ยปลาตกเมื่อไหร่ก็ได้ครับ นะ
ใครก็รู้
เพียงแต่ผมตั้งใจมาหาปลาหมึกมากกว่านะครับไมโครจิกนะครับเล่นง่ายๆเลย แก้เซ็งได้นะครับ ถ่ายรอๆหน่อยถ่ายรอๆหน่อย เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง นี่เริ่มมีแนวโน้มว่าจะดีขึ้นแล้วนะครับ จากเจอ ตัวแบบไซส์เล็กๆตอนนี้มีขนาด โตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
ดองนะครับ
ตอนนี้เป็นหมึกกระดองนะครับ
กระดองก็ยังกินครับ เรายังกินเลยนะครับ
กระดองหรือกระเป๋า
ดองครับ ไปแล้วไปแล้วไป
ตัวใหญ่แล้วครับมีสู้นะครับ
อะไรกิน
หมึกนั่นไงพ่นแล้ว ตัวเบลเลอร์เลย เรียบร้อย โอ้โห สงกรานต์หมึก สายใหญ่นะครับ ตัวไม่เล็กนะครับ ต้องต่ำเดี๋ยวอาก็หาว่าแกล้งครับอ่านอาโดนแล้วโดนแล้วโดน
มาแล้วมาแล้วเรียวไทม์ไปเลย
จริง สวยงามสวยงาม
กำลังนั่งคิดว่าไอ้เหี้ยทำไมตรงกลางไม่มีเลยว่ามีซ้ายกับขวา
ขายนิดนึงขายเบรกนิดนึงขายเบรกนิดนึงตอนสู้
นี่แล้วอยู่นี่นี่มันจับอยู่นี่เอง
เข้าใจ มันจะหลุดไม่หลุดตอนหลังนี่แหละ
ลงทันลง
ต่ำไว้ขายเบรกนิดนึง
น้ำหนักตัวมันจะ
มันทิ้งไง เตี้ยๆเอาไปลงเตี้ยๆเอาไปลงเตี้ยๆแล้วลากไปหาพี่หนึ่งเลย ลากไปทางนู้นก็สวิงตักตูดด้วย ต่อเนื่องเลยนะครับ หนึ่งเลยตอนนี้ต่อเนื่องเลย มาอีกหนึ่งตัวนะครับ เอาละครับ
นะครับได้ซาซิมิเลยนะ
นะครับโดนไซส์นี้ทั้งนั้นเลยนะตอนนี้
อันนี้ตัวเมียนะครับ
เป็นตัวเมียนะครับ
ยกตรงครับ ตัวเข้ามา
สังเกตที่ไตหนึ่งเอานิ้วเขี่ยหัวนมไว้นะครับ <laughs> มันตั้งเลยโอ้โหโทษทีไม่หล่อเลยกล้องดำหมึกติดอยู่นี่
อุ้ยมันตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวตามมาตามมาตามมา
ทำไมมันมีคู่ด้วยมันมีคู่ด้วยเร็วๆนี่
ตามมา
ตีนี่
เดี๋ยว นี่ก่อน กล้องก่อน
ไปเกาะคู่กันเลยนะ
เอาครับอย่าเพิ่งขึ้นแม่งติดสองตัวเลยเพราะวันน่ะ
มันคาบมันจับขึ้นมา
จับกันมาเลยใช่ไหม
มันจับขึ้นมา
พี่หนึ่งต้องช้อนแล้วหลังนั้นน่ะ
ช็อต
ตามมาสองตัวเลยครับ
อย่ายกคงอย่ายกสูง
หลุดไปแล้วตัวดิ
ไปแล้วโน่นบอกให้ตีไม่
ไอ้ตัวนั้น
ตีไปตีไปตีไปหย่อนไป
ตีนะ ไปนู้นดิ
อยู่แล้วนะไงเห็นอยู่นั่นไง
จับเขาเยอะ อย่ายกสูง
ตามเอานอนๆนะโอเคเข้าแล้ว
โอ้ยใส่เด้อครับ
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไอตัวนี้ลงมาตรงนี้เองเมื่อกี้
เดี๋ยวก็จับ
สวยงามครับ อ้าวโดนมั่งอย่างนี้โดนมั่งใหญ่ด้วยตัวนี้ใหญ่ด้วยตึงตึง ตึงครับตึง
ปะการัง
ปลาครับปลาหมึกครับครับแย่งซีนไปก่อน ที่ถ่ายสายทำไม่ได้อยู่ปลาหมึก สายกำลังทำปลาหมึกให้อยู่ครับ แย่งซีนไต่แป๊บนึงเอาพัดช้อนทีครับ มาแย้วมาแย้วมาแย้ว มาแย้วโอ้ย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  โอเค ใส่นู่นเลยใส่นู่นเลยโอ้ย โชว์จริงก็ได้โชว์หน้ากล้องไหนๆก็มาแล้ว โนลัสก้ามาอีกแล้ว หมึกฉับอยู่ เข้าไปดิ โยเข้าไปในนี้ นี่ครับ สดสด ใสๆนะครับ โดนแล้วครับ มา ของชอบของครอบครัว ออกโตปัส <laughs> อย่างโตไปเป็นแค่สควิต แมว หลบหลบไม่ต้องหลบจะหลบไปไหนล่ะ กลัวจะพ่นหมึกใส่ ยังไม่เคยแกล้งเลยหาว่าเราจะแกล้ง แล้วที่โดนนี่โดนตัวเองทั้งนั้นเลยนะ ยกเองพ่นใส่ตัวเอง
เคย ลงเรือใหญ่ แล้วอยู่กลางเรือ ก็เราลงไอ้เนี่ย มันลอยมาใช่ไหมตอนไหนเขาได้สมอง เราก็ถือโยอยู่ก็อยู่บนหัวเรืออยู่บนชั้นสองอ่ะ ก็ตีลงไปเลยปุ๊บพอหมึกจับแค่นั้นแหละ ไอสัตว์พุ่งถึงชั้นสองอ่ะมึงเอากับมันดิโอ้โห
พุ่งปีด พุ่งปีดใส่เลยฮะ
เออโคตรแม่นเลยอ่ะ
ตรงเราพอดีเลย
ต้องยอมมันอ่ะแล้วเสื้อขาวด้วยนะโอ้ทะลึ่งอ่ะ โอ้โห
ชั้นสองเรามองลงไป
เป็นไงบ้างครับกับ ผลงานของเจ้าเหยื่อมอลลัสก้าจากค่าย LTG เหยื่อมอลลัสก้าเนี่ยครับก็จะมีขนาด 2.0 แล้วก็ 2.5 นะครับ ที่ดีไปกว่านั้นก็จะมีเป็นรุ่นเรืองแสง มอลลัสก้าทุกตัวเนี่ย วัสดุที่มาทำชบาก็จะเป็นวัสดุจากญี่ปุ่นนะครับผมซึ่งมีความแข็งคมไม่ขึ้นสนิมในกล่องเนี้ย ก็จะมี ฝาครอบชบาไว้ให้ทุกตัวนะครับ แล้วก็จะมีวิวัฒนาการนวัตกรรมรุ่นใหม่นะครับเป็น ทิปลันมอลลัสก้าทิปลันซึ่งเอาไว้จัดการกับเจ้าปลาหมึกน้ำลึก นะครับมีขนาด 3.0 กับ 3.5 นะครับผม ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง LTG นี้ด้วยนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ